รายการ Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ หนึ่ง โดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ตัวจริงมาตรฐานโลก ต้องซ่า ต้องกล้า ต้องโค้ก ดาวนี่
วันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าทริปของเรามาเที่ยวกันที่เมืองหลวงของประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ บอกได้เลยว่าสำหรับวัยรุ่น คุณแม่บ้าน คุณผู้ชายเด็กๆ คนที่รักสัตว์เลี้ยง รักการแต่งบ้านอะไรทุกสิ่งหลาย ๆ อย่าง ขอบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน
ด้านหน้านี้จะเป็นกางเกงยีนรีวายปีพันเก้าร้อยสามสิบห้าไม่เกินยี่สิบตัว
อุ้ยเรายังไม่เกิดอ่ะ แล้วก็ประมาณโซนที่เป็นตลาดนัดเนี่ยสักประมาณช่วงสี่ห้าโมงเย็นก็เริ่มตั้งร้านกันละจนถึงเที่ยงคืนเลย เห็นผ่านผ่านร้านนี้อาจเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นขายกระถางต้นไม้ค่ะ อุ้ย เฮ้ย โอ้ยอลังการมากอาแบบมันไม่เหมือนบะหมี่อะค่ะคือใหญ่มาก จริงๆสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Map ค่ะ วันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าทริปของเรามาเที่ยวกันที่เมืองหลวงของประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ ตอนนี้นะเดือนสิงหาคมทางเหนือก็จะเจอฝนค่ะ ใต้ก็ยังมีอยู่ทางอีสานตะวันออกก็จะเจอฝนกันโดยทั่วๆ กรุงเทพก็ยังมีประปรายค่ะ จริงๆ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะบอกเป็นเมืองฟ้ามอญแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ติดในอันดับโลกด้วย จริงๆ วัดวาอารามก็มีชื่อเสียง พิพิธภัณฑ์ก็มีแหล่งช้อปปิ้งใช่ไหมคะห้างสรรพสินค้าเยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้ทริปของเรามาอัปเดต เพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าใหม่ล่าสุดเหมือนกัน ทริปนี้ขอบอกก่อนว่าเราจะมากันแบบที่เรียกว่าเย็นย่ำชิลช็อปที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ แต่ก่อนเคยอยู่นะคะ แถวเออจตุจักร แล้วก็เป็นตลาดนัดที่ขึ้นชื่อชื่อดังเป็นตลาดเย็นจะมีของขายเป็นของเก่าของ antique ของแต่งบ้านอุ้ยมีทุกอย่างนะเสื้อผ้าของสะสมมากมายของกิน เต็มเลย แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเองกรกฎาคมย้ายมาตั้งอยู่ที่นี่ แล้วใหญ่โตมากอยู่ที่ซอยศรีนครินทร์ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ด้านหลังของห้างซีคอนสแควร์บอกได้เลยว่าสำหรับวัยรุ่น คุณแม่บ้านคุณผู้ชายเด็กๆคนที่รักสัตว์เลี้ยงรักการแต่งบ้านอะไรทุกสิ่งหลายๆอย่างขอบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนที่นี่เขาแบ่งเป็นโซนชัดเจนค่ะวันนี้ทางรายการ Happy Map ตลอดครึ่งชั่วโมงของเรา notto ขอทำหน้าที่เต็มที่เลยเอาล่ะแล้วเรื่องของคำใบ้ก็มีมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเลยเรามีคำใบ้ใหม่กันมาด้วยที่จะมาลุ้น Package พิเศษทัพปุระบายทอแสงค่ะสองวันหนึ่งคืนให้กันไปเต็มๆไปชิลกันที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเดี๋ยวเรามาทวนคำใบ้กันนิดหนึ่งคำใบ้แรกนะคะมีอยู่ว่าเป็นแหล่งรวบรวมเรื่องราวแปลกประหลาดคำใบ้ที่สองค่ะตั้งอยู่ในเมืองพัทยาและคำใบ้ที่สามวันนี้ล่าสุดให้กันไปต้นรายการเลยก็คือมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเอาละสามคำใบ้พูดได้เลยว่าง่ายมากให้ช่องทาง เอส เอ็ม เอส กันเลยดีกว่าค่ะเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ หกหกเก้าเก้า ขอบอกเลยว่าเศรษฐปุระบายทอแสงรอคุณผู้ชมอยู่แค่เอื้อมวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชิลเราไปชมเราไปช็อปกับที่นี่เลยค่ะตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์วันนี้เต็มอิ่มแน่นอนค่ะ เปิดรายการกันผ่านมาเรียบร้อยค่ะอย่างที่บอกที่นี่มีสองโซนก็จะมีตั้งแต่เป็นตลาดนัดฮะเดี๋ยวเราไปเบรกหน้าแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนพลาซ่าก็จะเปิดตั้งแต่วันอังคาร จนถึงวันอาทิตย์เท่ากับว่าหยุดวันจันทร์ค่ะแล้วก็จะมีของหลากหลายฮะจะมีตกแต่งบ้านเป็นสไตล์วินเทจก็มีเสื้อผ้าแฟชั่นมือหนึ่งมือสองมีครบเลยฮะเดี๋ยวน้องโตะพา ทัวร์โซนนี้ค่ะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ารับรองว่าสินค้าหลากหลายแน่นอนแล้วก็เป็น indoor อยู่ในร่มเพราะฉะนั้นคือจะฝนตกแดดออกสบายๆเลย รองเท้าทำเป็นกระเป๋าเป็นฝีมือเด็กไทยค่ะแล้วก็จะมีเสื้อที่เขาจะเขียนชื่อร้านว่าเขียนเอามันเสื้อเขาจะเขียนเองนี่น้องโตพาเข้าไปดูในร้าน เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อที่มีตัวเดียวในโลกก็น่าสนับสนุนค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเออน่าสนใจมากฮะน้องโตให้ข้อมูลไม่ได้เดี๋ยวต้องให้เจ้าของร้านเข้ามาร้านนี้ชื่อว่า
ร้านนี้ชื่อร้านเครื่องกระเบื้องไทยจาบอยครับตลาดนัดรถไฟครับพี่
ไทยจาบอย
ใช่
คือเน้นเป็นเรื่องของของสะสมมีคุณค่าบางทีแบบหาไม่ได้แล้วก็มี
ใช่ เป็นของสะสมหายากในประเทศเลยมีประมาณหลักสิบชิ้นเลยฮะร้านนี้
นี่ พิเศษจริงๆเอาด้านหน้านี่ก่อนเคลียร์กางเกงยีนด้านหน้านี่ก่อนฮะ
ได้เลยครับร้านหน้าด้านหน้านี้จะเป็นกางเกงยีนรีวายปี
มัน
หนึ่งพันเเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ ในประเทศเราน่าจะมีเข้ามาประมาณ ยี่สิบ รหัส
อุ้ยเรายังไม่เกิดอ่ะ
ไม่เกินยี่สิบตัวฮะ
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
ดูราคาห้าหมื่นคุณพระมันทำไมอ่ะ
เพราะว่า Big E สมัยก่อนมันจะไม่ไม่ไม่มีผ้าสำหรับตัด Big E อะฮะหนึ่งม้วนของการตัดกางเกงยีนหมื่นตัวน่ะมันจะมีเฉพาะหัวม้วนกับท้ายม้วนไว้กันผ้าแตกตะเข็บ
อ๋อค่ะ หรอ
ผ้าที่ใช้ตัดคือผ้าหัวม้วนกับท้ายม้วนม้วนหนึ่งตัดกางเกงยีนรีวายหมื่นตัวเนี่ยจะมี Big E ไม่เกินยี่สิบตัวฮะรุ่นเก่า
โอ
ครับผม้แล้วส่วนใหญ่ที่ร้านนี้ที่เน้นก็เป็นของสะสมหายาก
ย ค่ะ
เช่นพวกเครื่องกระเบื้องในตู้นะครับในตู้นี้ก็จะมีชุดสำคัญสำคัญหลายชุดนะฮะชุดแรกเลยที่อยากให้ดูเนี่ยจะเป็นลายเหมือนของแบบจีนฮะแต่จริงๆจะเขียนว่าจปรหรือพระปรมาภิไธยของรห้าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับผม
น่าสนใจตรงเอ่อคือสินค้าจะเป็นของญี่ปุ่นค่ะแล้วก็เป็นมือสอง ที่ญี่ปุ่นที่เราตกไปเนี่ยก็คือจะมีร่มแบบหลากหลายมากเยอะมากซื้อกลับมาเหมือนกันแต่ก็ราคาคือถ้าเป็นงานแบบนี้ก็มีจะเป็นพันนะคะแต่นี่คือทั้งหมดเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้กันทั้งฝนกันทั้งแดดนะคะมี ยู วี สวยน่า อันนี้เป็นโซนตลาดนัด เชื่อว่าเดินกันยันเที่ยงคืนน่ะคือสำหรับคนที่เขาสะสมเขาคงรู้มันอาจจะมีบางรุ่นบางคันที่เขาแบบมันคือกระถางต้นไม้แล้วก็เจ้าของไอเดียก็เอากระถางต้นไม้มาทำเป็นโคมไฟแบบนี้
สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ สอง โดย น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล แพนทีน Total Damage Care ไปรษณีย์ไทย
เบรกแรกที่บอกเป็นโซนพลาซ่าใหญ่โตค่ะเยอะแยะเลยอันนี้เป็นโซนตลาดนัด เชื่อว่าเดินกันยันเที่ยงคืนน่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเปิดสักประมาณสามโมงโซนพลาซ่าเริ่มเปิดแล้วค่ะแล้วก็ประมาณโซนที่เป็นตลาดนัดเนี่ยสักประมาณช่วง สี่ห้าโมงเย็นก็เริ่มตั้งร้านกันแล้วจนถึงเที่ยงคืนเลยแล้วก็เอ่ออย่างที่ทราบกันนะคะว่าตลาดนัดแต่ก่อนก็จะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ที่อยู่ตรงโซนเก่าพอย้ายมาที่นี่ก็มีเปิดวันพุธด้วยวันนี้ที่เรามาถ่ายรายการกันก็อยู่ในช่วงของวันพุธแต่คนก็ยังคึกคักค่ะของก็จะมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองหลากหลายค่ะ งานเครื่องหนังเฮ้ยน่ารักอ่ะ เป๋าตังค่ะงานหนัง ร้านนี้อยู่ตรงร้านล็อตค่ะก็เป็นหนึ่งร้านที่น่าสนใจน่ารักดี ก็อดซิลล่า จะเป็นพวกโมเดลค่ะแต่ว่านี่ก็จะเป็นของเก่าแต่งร้านอย่างนี้ เราไม่ได้คนเราไม่ใช่คนสะสมไงคือสำหรับคนที่เขาสะสมเขาคงรู้มันอาจจะมีบางรุ่นบางคันที่เขาแบบเนี่ยนี้เป็นเหมือนเป็นรถไฟรถไฟทั้งหลายแหละอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไม่แน่บางทีแบบบางคนอย่างที่บอกคือใครจะไปรู้นะบางคนเขาสะสมเป็นพวกแบบรถส่งของรุ่นนี้คือหาแบบยากมากอะไรแบบนี้ฮะนี่ก็มีให้เลือกเต็มเลยค่ะ ใครที่ชอบสะสมเนาะแต่งบ้านเนาะ คุณผู้ชม โอ้ยอยากจะซื้อไปแต่งบ้านบ้างอะส่วนใหญ่ของเนี่ยเป็นเหมือนมาจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นของคัดเกรดมาจากญี่ปุ่นเลยครับ
อ่า แล้วก็เป็นของเก่าเทปคาสเซ็ตจริงๆที่บ้านไม่มีเครื่องที่จะเล่นได้แล้วแหละแต่มันเป็นทรงคุณค่า ยุคนั้นก็ตอนที่อัลบั้มเขาออกมาก็ยังมีเทปคาสเซ็ตอยู่ค่ะเทปคาสเซ็ตขายเท่าไหร่อะคะพี่ของของไมเคิลอะค่ะ
ไมเคิลละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทมันเทียบแบบมันเทียบมูลค่าไม่ได้นะคือเขาเป็นศิลปินในระดับโลกเหมือนกับเป็นตำนานไปแล้วอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือในยุคนั้นก็ยังมีเทปคาสเซ็ตอยู่แปดสิบบาทเองอะจริงๆถูกนะ เห็นเป็นผ่านผ่านร้านนี้อาจเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นขายกระถางต้นไม้ค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ฮะมันคือกระถางต้นไม้แล้วก็เจ้าของไอเดียก็เอากระถางต้นไม้มาทำเป็นโคมไฟแบบนี้กระดาษทิชชู่เอามาทำลายเอง คือเป็นอุปกรณ์ครบชุดมาคือสามารถเอาไปแขวนพร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เลือกลายเอาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองเลยน่าจะสนับสนุนนะ เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ อ่ะอันนี้อะไรอะคะ
เอออันนี้ก็เป็นชั้นเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นชั้นใส่
ฮะเป็นชั้นใส่ของเหมือนกัน
อ๋อข้างนอกเป็นนาฬิกาข้างในใส่ของได้ วู้ฮู้ เห็นแบบนี้นี่ใช้น้ำมันนะคะอย่าคิดว่าเป็นรถแบบเด็กเล่นใช้ไฟฟ้าเขาใช้เครื่องเป็นเครื่องเครื่องตัดหญ้าค่ะคันนี้เท่าไหร่อะคะ หนึ่งหมื่นบาทขี่ได้จริงนะ ไปแล้วนะ ก็ใช้ไฟฟ้ารถ เอ่อเสียบชาร์จ นะคะเมื่อกี้น้องโตขี่ให้ดูแล้วน้องโตหนักประมาณสี่สิบ นิดๆก็รับน้ำหนักได้สบายเบรกใช้ได้ทุกอย่างโอเค น่ารักดีเอาล่ะมาถึงประมาณหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะลืมกันไปก่อนเรื่องของคำใบ้บางคนลืมเดี๋ยวทวนให้เลยดีกว่าว่าคำใบ้แรกคำใบ้สองคำใบ้สามมีอะไรกันบ้างค่ะสำหรับคำใบ้แรกมีอยู่ว่าเป็นแหล่งรวบรวมเรื่องราวแปลกประหลาดค่ะคำใบ้ที่สองก็คือตั้งอยู่ในเมืองพัทยาและคำใบ้ที่สามวันนี้ให้ไปล่าสุดค่ะเมื่อต้นรายการนั่นเองก็คือแหล่งกำเนิดอยู่ที่ประเทศอเมริกาเอาล่ะใครได้คำตอบแล้ว notto ทวนให้ไปเรียบร้อยแล้วส่งกันเข้ามากับช่องทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะเป็นแค่พิมพ์ เอ็ม ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ หกหกเก้าเก้า ค่ะแล้วก็ขอบอกเลยว่าส่งมากมีสิทธิ์ลุ้นมากเศรษฐปุระบายทอแสงไปชิวๆกันริมแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีสองวันหนึ่งคืนให้ไปเลยเอาล่ะจากตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามีในเรื่องของการชิมด้วยเดินชิวๆชิมชิมอร่อยอร่อยร้านเยอะแยะเลยบอกได้เลยของกินเนี่ยเดินกันเอาเป็นว่าคือถ้าไม่ ท้องแตกอะเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรในเรื่องของของกินที่หลากหลายกันบ้างไปเลยค่ะไป มาเดินถ่ายรายการพวกที่เป็นอาหารของกินอย่างเงี้ยฮะอยากจะชิมมันให้หมดทุกอย่างนะแต่ว่ามันแบบถ้าใครไม่มาที่นี่นะคะบะหมี่บะหมี่จอมพลังเหมือนมาไม่ถึงตอนนู้นฮะเฉียนนรกแต่เขาบอกด้านหน้าเมื่อกี้ตอนสั่งเขาบอกว่าเคยมีเฉียนนรกที่สั่งอันเนี้ยแล้วก็มาแค่สามคน
สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ สาม โดย Honda Wave มอบความสุขให้คนไทยมาแล้วมากกว่า สิบ ล้านคัน Up to Me การเงินสไตล์ใหม่จากไทยพาณิชย์ Head and Shoulder
เดินกันมาประมาณนึงค่ะก็ ไม่เหนื่อยแต่หิวโซนนี้ของกินยาวเหยียดเลยฮะยาวเหยียดจริงๆนี่เป็นร้านขายทาโกยากิชื่อร้านอากูซ่าใช่ไหมคะชื่อร้านอากูซ่าค่ะอยู่ในโซนที่เป็นขายอาหารนี่แหละใช่ไหมคะเดี๋ยว notto ขอห้าลูกเลือก เวลาที่เรา มาเดินถ่ายรายการพวกที่เป็นอาหารของกินเนี้ยฮะอยากจะชิมมันให้หมดทุกอย่างนะแต่ว่ามันแบบ เหมาะนะดับกระหายดับจี๊ดจ๊าดด้วยเพราะเมื่อกี้นี้ยำปลาดุกฟูแบบเด็ดมากอะรสชาติดีแล้วแบบจี๊ดสุดๆเลือกได้ระดับจะเอาเผ็ดเผ็ดเข้มข้นเผ็ดระดับไหนฮะ บะหมี่จอมพลังค่ะนี่สาขาศรีนครินทร์แต่เขาบอกว่าสาขานี้มันไม่เหมือนสาขาอื่นเดี๋ยวไปดูเพราะมันจะเป็นอยู่ outdoor หน้าตาแบบนี้สั่งไม่เป็นเมนูตามนี้ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าทานสองคนขึ้นไปจะเป็นจานด้านล่างชามด้านล่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าอันนี้สามร้อย สี่คนขึ้นไป notto ขอชามนั้นนะคะสามร้อยนะคะขั้นตอนวิธีการค่ะมาแบบนี้เจอป้ายใหญ่ๆมีเมนูให้มีพนักงานน่ารัก มากจะคอยแนะนำว่าเมนูต่างๆมีอะไรบ้างแต่ละชามเนี่ยเขาใส่อะไรราคาเท่าไหร่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร
อันนี้คือเฉียวนรกครับเป็นจานที่ใหญ่ที่สุดของร้าน
อันนี้คือเขาเรียกว่าชามจานเหรอไม่ใช่กะละมังใช่ไหมอุ้ยใหญ่มากเลยขอดูหน่อยฮะอุ้ยจัดแรงนะเฮ้ยแรงมากนี่ค่ะรอด้านในแล้วเดี๋ยวรอเรียกชื่อน็อตโตมาถึงเขาจะประกาศน็อตโตใช่ไหมฮะพอยกมือปั๊บเดี๋ยวมีคนมามาเสิร์ฟน้องๆมาเสิร์ฟดูแลกันแบบนี้เรียบร้อย
ครับผม
จริงบรรยากาศดีนะนั่งรอไปอากาศดีๆค่ะ รอเรียกชื่อ
รบกวนของพี่ notto ด้วยนะครับ
อ่ะพี่น็อตโตอันนี้ฮะน็อตโตนั่งนี่ ขอบอุ้ย เฮ้ย โอ้ยอลังการมากขออนุญาตนะจริงๆมัน ใหญ่มากอ่ะ โหหนักด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบว่ามีเฉพาะด้านหน้าข้างในกันแน่นเลยนี่ฮะ ขอดูนะนี่โอ้โหนี่เส้นแบบว่าบะหมี่อยู่ข้างในอย่างนี้คลุก ไม่รู้จะปรุงยังไงเลยเพราะชามมันใหญ่มากเหมือนต้องเททุกอย่างเข้ามาในนี้อ่ะเพราะเหมือนสเกลใหญ่อ่ะขอบคุณค่ะ มีน้ำซุปด้วยแบบนี้ขอบคุณค่ะ โอ้โหนี่ดูแบบ ลูกชิ้นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลูกชิ้นไซส์นี้จ้า ปูจ๋ามาเป็นกระดองอย่างนี้จ้าจัดหนักอ่ะคือแบบไข่นี่มาอย่างนี้ มาอย่างนี้เลยอ่ะถ้าใครไม่มาที่นี่นะคะบะหมี่บะหมี่จอมพลังเหมือนมาไม่ถึงเพราะว่าถ้าเราเดินมาเรื่อยๆตามจุดนะคะตั้งแต่โซนพลาซ่ามาจนถึงโซนที่เป็นตลาดนัดมามาจบตรงนี้แล้วก็เราจะเห็นโกดังด้านข้างนี่กำลังสร้างอยู่ใกล้เสร็จเร็วๆนี้จะเปิดเต็มตรงนี้เลย
รบกวนของพี่แนทเขียนนรกด้วยนะครับ
ทีมงานกลืนน้ำลาย ของเรานี่ถือว่าใหญ่แล้วนะคะเมื่อสักครู่ที่มีประกาศชื่อนู่นโตนู้นฮะเฉียนนรกระดับสิบกว่าคนอะสิบสี่คนอะไรไปอย่างนั้นค่ะนี่น้องเข้ามากันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอาแบบมันไม่เหมือนบะหมี่ค่ะคือใหญ่มากจริงๆโอ้โหจัดหนักจริงๆแต่เขาบอกด้านหน้าเมื่อกี้ตอนสั่งเขาบอกว่าเคยมีเฉียนนรกที่สั่งอันเนี้ยแล้วก็มาแค่สามคนทานตั้งแต่เย็นยันค่ำอะฮะ อะไรเดี๋ยวกลับมาที่ของเราเดี๋ยว notto เอ่อขอเวลาตรงนี้ บอกไว้เลยวันนี้สั่งมาสำหรับทีมงานไม่ใช่ notto คนเดียว รสชาติดีด้วย อร่อยอะเพลิน notto ทานไม่ยุบเลยฮะเพราะว่าสั่งมาสำหรับเอ่อชามนี้นี่คือสำหรับทีมงานด้วย เจ็ดคนนี่ลงปุ่มรับรองห้านาทีสลายตัวเอาละค่ะมาถึงท้ายรายการพูดถึงตรงนี้เนี่ยมาทวนคำใบ้ดีกว่าเพื่อที่จะบรรลุ Package นะคะเศรษฐปุระบายทอแสงค่ะอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี คำใบ้แรกมีอยู่ว่าเป็นแหล่งรวบรวมเรื่องราวแปลกประหลาดค่ะ คำใบ้ที่สองตั้งอยู่ในเมืองพัทยาและคำใบ้ที่สามเป็นคำใบ้ล่าสุดวันนี้ก็คือถิ่นกำเนิดอยู่ที่ส หรัฐอเมริกา มาถึงตรงนี้สามคำใบ้ขอบอกว่าง่ายมาก ง่ายจริงๆ ย้ำช่องทางให้เลยตรงนี้ค่ะ ช่องทาง เอส เอ็ม เอส เพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบค่ะส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกหกเก้าเก้า ค่ะ ขอบอกว่าส่งมากมีสิทธิ์ลุ้นมาก อยากให้ไปชิลๆกันริมแม่น้ำโขงที่เศรษฐปุระบายทอแสง สองวันหนึ่งคืนรายการให้กันไปเต็มๆเลย ไปตามรอยรายการ Happy Map เลยค่ะ วันนี้เรามาถึงแล้วค่ะที่นี่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เป็นทริปหนึ่งที่อยากให้มาท่องเที่ยวเมืองหลวงของประเทศไทย วันนี้ถือว่าชิลๆสบายๆค่ะ เที่ยวเพลินๆอิ่มอกอิ่มใจสบายท้องสบายกระเป๋า เพราะว่าเราจะเห็นว่าราคาเบาๆ ราคาถูกย่อมเยาสินค้าก็บางอย่างเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาก็ไปดันด้นหากันมาล่ะ ของสะสม ของเก่า ของใหม่ตกแต่งบ้านของตกแต่งรถ สัตว์เลี้ยงเสื้อผ้า โซนแฟชั่นโอยมีเยอะแยะมากมายค่ะ ถือว่าวันนี้เป็นทริปหนึ่งที่ฝากเอาไว้กับทริปที่มาเที่ยวในเมืองหลวงของเรากรุงเทพมหานครแบบนี้ค่ะ วันนี้ก่อนจะลากันไปขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณแฟนๆ รายการ Happy Map ด้วย ติดตามความเคลื่อนไหวของทางรายการได้กับช่องทาง Facebook ค่ะ Happy Map ที วี วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สัปดาห์หน้าทริปของเรายังท่องเที่ยวกันอยู่ในกรุงเทพมหานคร ขอบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้กัน ติดตามได้ในเวลาเดิมแบบนี้ทางททบห้า วันนี้นะโตะและก็รายการ Happy Map ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ